พวกเรา S to the N
S to the N สกาย-นานิ
yeah
ศิลปินดูโอหน้าใหม่จากศิลปิน
right here
จี เอ็ม ที วี ครับ
yeah
นี่
เออ
เพลงใหม่นะครับยังไม่มี <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ
แต่เพลงเก่า ครับผม
อ่ะวันนี้นะคะ S Student มางานอะไรคะ
ครับพวกเรามางานรสดีมาย
รสดีใหม่
ครับสูตรใหม่
ครับ
ลดเกลือลง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อ่ะ ก่อนที่ อ่ะโอเควันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ อะไรนะ
วันวันนี้มีอะไรนะครับ
กิจกรรมวันนี้ครับก็สนุกครับก็มาร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมกัน
ใช่ เล่นเกมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับครับ
ก็ ใช่แล้วก็บอกถึงความสูตรใหม่ของรสดีว่าเขามีอะไรลดลงบ้างแต่ว่าความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมครับผม
ใช่ ครับผม
มีอะไรลดลงบ้างคะ
คือคือลดเกลือลง
เกลือ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คือบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ ถ้าใส่ไปแล้วอาจจะจะเปลี่ยนจะจืดไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือจะอร่อยเท่าเดิมแล้วก็หอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแต่
รสชาติมันจะ อ่า ใช่ กลมกล่อมลงตัว
ใช่นุ่มนวลนุ่มนวล
อืม
ครับผม
แล้วสกาย-นานิกลมกล่อมลงตัวนุ่มนวลเหมือนรสดียังไงบ้าง
ครบทุกรสครับ
เออ
พวกเราค่อนข้างจะจัดจ้าน
เออ
มีหมดเลยบางวันเปรี้ยวบางวันบางวันหวานบางวันหอมอร่อยครับ
ส่วนใหญ่จะ
จ้ะ
เปรี้ยว <laughs> โหโยนมาอย่างนี้ครับ
มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะมากเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
เยอะมากเยอะมาก
ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก
เห็นเช็ดเหงื่อแล้วตอนนี้ทุกคน ครับก็ดีใจครับทุกคนก็แบบมา
ให้กำลังใจครับ
รอเราใช่หลายชั่วโมงเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยอม ตากแดดตากร้อนอะไรเงี้ยมารอเพื่อเจอพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับแบบ
ใช่
ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ครับ เหมือนช่วงนี้สภาพอากาศก็แบบไม่ไม่ค่อยเป็นใจนะบางวันก็
ใช่
ร้อนฝนตกแล้วช่วงนี้อีเวนต์กลางแจ้งเยอะมาก
ฝนตก ใช่
ครับต้องขอบคุณที่วันนี้มีหลังคา
อยากให้ทุก ใช่แล้วข้างนอกก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆครับแบบกลับบ้านไปพักผ่อนกินยาอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
พักผ่อน <laughs> บอกยังไงดีอะ
นอน <laughs> นอนเยอะ
ครับพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ๆครับอันนี้ถามแบบจริงจังใช่ไหมฮะ
จริงจังดิเนี่ยอากาศเนี่ยร้อนหรือเย็น
ก็กินยากินวิตามินกินน้ำเยอะๆนอนให้พอ คิดในแง่บวก
อ่ะ
ใช่ใช่
ครับ
แน่บวกยังไงสำหรับเรา
ก็บวกหมดเลยพร้อมบวก
พร้อมบวก
ไม่ใช่
อ่ะโอเคเอางั้นฝากงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากงานรสดีมายด้วยนะครับจัดที่ไหนครับคุณสกาย
ครับที่สยามนะครับสยามสแควร์ครับผมแล้วก็ ในงานก็จะมีโซนต่างๆให้เล่นเยอะมาก
ใช่มีมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยครับมีโซนดี
ครับ
ไอ วาย ด้วยก็ถ้า
มี playground
ใช่ใครว่างก็แบบลองลองมาดูได้นะใครที่แบบเป็นแฟนๆรสดีอยู่แล้วหรือว่าแบบอยากซื้อไปให้คุณแม่ได้ทำอีกอะไรเงี้ยครับก็ลองลองกลับมาแล้วก็แบบพาคุณแม่มาก็ได้มาได้มาแบบลองสูตรใหม่ครับผม
ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องราวของพวกเราบ้าง
ครับ
ไม่ได้ไปไหนมาเลยครับ
ไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวไหนกันมา
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ
เอาเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย แฟนอยากรู้
เอาเล่าหน่อยเล่าหน่อยเหรอ
เรื่องไหนครับ
ไปเจอน้องเอวามาหรือเปล่า
อ๋อน้องเอวา
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเริ่มต้นทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อันนี้ต้องให้นานี้เล่าละเริ่มต้นทริป
เอา
นานิเล่าหน่อย
ผมเล่าเดี๋ยวมันก็เผลอหลุดหมดดีกว่า
เอาลองดูก่อนนะเดี๋ยวช่วย
คือคือคือ ก็คือเราก็อยากมีโอกาสกลับอ่ากลับเชียงใหม่แบบว่าได้มีโอกาสกลับไปไหว้พระอะไรเงี้ยครับจากจากที่ของปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ เสริมสิริมงคล
อ่าเราเราไม่ตั้งแต่เราไปมาครั้งนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปไหว้เลยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบอยากมีโอกาสได้กลับไปแบบไหว้แบบองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราแบบเหมือนเรากลับมาเยี่ยมเขากลับมาไหว้มาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เหมือนเราก็เหมือน feel เหมือนฝากตัวเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหลานอะไรเขาเงี้ยครับถ้าถ้าพูดในเชิงแบบสายมูหน่อยเราก็เหมือนแบบกลับมาเยี่ยมกลับมาไหว้อะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบไหนๆเคยไปกับสกายแล้วก็ชวนกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า feel แบบกลับมาเคารพท่านบอกว่าแบบเออไม่ได้ลืมท่านนะ
ใช่ใช่ อ่าใช่แบบไม่ลืมท่านนะเราแบบกลับมาแบบไหว้แบบเพื่อความสบายใจของเราสองคนด้วยแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้พักพักผ่อนจากการทำงานเพื่อแบบได้เสพบรรยากาศเชียงใหม่ได้แบบกินของอร่อยหรือว่าแบบพักผ่อนในแบบของเราอะไรครับ
อะไรอย่างงี้
ได้ไปเติมด้ายแดงด้วย
เติมมากี่เส้นเติมมากี่เส้น
เช็คปิ้นล่ะ
จริงๆเป็นความลับครับแต่ว่าใช่
เออ
จริงๆเป็นความลับแต่ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วกันครับผม
ครับ private but not secret
อ่าอ่าอ่า
แต่คุณสกายบอกว่าเออเชื่อในวิทยาศาสตร์แต่ว่ารอบนี้ก็คือ
ใช่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
เอาวิทยาศาสตร์
เป็นในแง่ของความเชื่อมั่นเรียกความเชื่อมั่นให้กับ สภาพจิตใจของเราครับ เพราะว่าถ้าเรามีถ้าเรามีเขาอยู่เราก็จะ สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาผสมด้วย
อืม
บอกยังยืนยันคำเดิมว่าวิทยาศาสตร์มีจริงครับ
เออค่ะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้
เอาแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใช่อย่างสกายเขาก็มีความเชื่อแบบของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความเชื่อของเราแต่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีปัญหากันครับ
เอา happy ดีใช่ไหมคะ
happy ครับ happy ทุกอย่างโอเคเลยครับทุกอย่างโอเค
นอกจากไปทริปไหว้พระด้ายแดงแล้วมีไปทริปสวนสัตว์ด้วย
ครับ
ไปจะน้อง
บรรยากาศมันยังไงสนุกไหมคะ
ก็ดีนะคือเราไปเหมือนแบบว่าไม่ใช่ช่วงช่วง prime time อ่ะมันจะแบบว่าคนน้อยมากแทบจะไม่เจอคนเลยแล้วก็ได้ดูน้องๆแบบว่า
คนน้อย ใช่ คือเหมือน
สบายแบบไม่ต้องไปต่อคิวแย่งกับใครเลย
ใช่เหมือนทั้งสวนสัตว์ตอนนั้นมีแค่ผมกับสกายไปเที่ยวอ่ะตอน
ใช่
ไพรเวทเบอร์นั้น
นั้นอ่ะ
ครับ
ใช่แบบเดินกันเดินทั่วสวนสัตว์กันสองคนอ่ะแบบครบแบบดูดูได้ครบเลย
เหมือนเหมือนจ่ายหนึ่งแสนแล้วปิดสวนสัตว์อ่ะแต่จริงๆแล้วจ่ายแค่ห้าสิบ
<laughs> จริงครับ
เออ
จริงจริงจริง
ไม่ไม่เอารถด้วยเดินใช้เท้าเดินเอา
ใช่แต่
เดินเลยเหรอ
เดิน
เดินเลยครับเดินเลย
แล้วชอบชอบตัวไหนน้อง ไหนแบบมาก
จริงๆชอบหลายตัวมีมีโอกาสได้เห็นน้องฮิปโปแคะด้วย
ใช่
อ้าวน้องโอเค
คือเหมือนเหมือนพวกเราคุยกันใช่ไหมว่าอยากไปไปดูน้องหมูเด้งตั้งตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าได้มีโอกาสมาดูน้องเอวาอะไรครับก็ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าตัวจริงน้องคือหน้าแป๋ว
หน้าแป๋วมาก
หน้าแป๋วแต่ก็
แต่น้อง
แอบดูนิดนึง
ใช่ คือแบบตอนแรกนึกว่าน้องจะแบ๊ว
ผมตกใจ
อ่า
เข้าไปถ่ายรูปปุ๊บโอ้โหน้อง
เธอสวบเหรอ
ตกใจเลย
ใช่ แล้วแบบจะสวบอะแบบผมกำลังเข้าไปถ่ายแล้วนะนี่เป็นคนถ่าย
อ่า
ผมมันไม่ไม่เห็นรู้แค่ว่าแบบมีรังสีอำมหิต
อ่า
อ่า
แล้วผมยัง
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยผมสะดุ้งเงี้ยผมตกใจใช่ครับแต่ก็ที่เหลือก็น่ารักน้องก็แบบ
ใช่ เออคือ ใช่
เหมือนเอาจริงๆเหมือนน้องต้อนรับต้อนรับแขกนะครับเพราะว่าน้อง
น้องแบบ say hello คืออาจเขาจะ
น้องมาอยู่แบบอยู่หน้ากระจกเลยใช่ใช่
อาจจะแบบไม่ได้กะทำร้ายอะอาจจะแบบเออ hello
อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยใช่
ก็น่ารัก
แต่ก็เกือบเป็นซาชิมิ
อาทีนี้สกาย
อ่ายังไงยังไงซาซิมิยังไง
ใช่ ก็เกือบ
ก็โดนสวบ
โดนน้องกินสดสดอ่ะ
เออ
น้องแค่อยากแย่ใช่อยากอยากเล่นด้วย
ใช่
มีความน่ารักของสัตว์ยังไงบ้างตัวอื่น
เฉย โอ้ยน่ารักเยอะเลยครับมันก็จะมีความตลกในแบบของเขาเหมือนเราเจอสิงโตเจอเสือหรือว่าอะไรที่แบบเอาง่ายๆเหมือนน้องเขาแบบช่วงไม่รู้เป็นช่วงจำศีลของพวกน้องเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คือทุกตัวหลับอ่ะ
อ๋อน้องลาบ
ใช่แล้วก็หลับแบบหน้าตาแบบเอออะไรเงี้ยเออ
ส่วนใหญ่แบบสัตว์ล่าเนื้อไงสัตว์ล่าเนื้อเขาจะแบบ หลับหลับกลางวันแล้วก็กลางคืนค่อยหากิน
เอาแรง
แต่ก็
คือปกติแล้วเป็นคนที่ชอบเที่ยวสวนสัตว์
ดีมาก
ชอบชอบมากผมไป
ใช่ไหมคะ
ไปซาฟารีชอบไปพวก night safari อะไรเงี้ยครับ
ทำไม
อะไรนะครับ
ทำไมถึงชอบไปแนว
ทำไม
หมายถึงว่าทำไมต้องไปไนท์ไนท์ซาฟารีอะไรอย่างเงี้ย
ชอบสัตว์ครับ ชอบสัตว์ชอบดูชอบดูความน่ารักของน้องๆแล้วก็ป้อนอาหาร
ครับ
แต่อันนี้ก็ชอบใช่ไหม
ใช่
คิดว่าในสวนสัตว์นี้มีตัวไหนเป็นเพื่อนเราบ้าง
จริงๆผมอยากเป็นเพื่อนกับเสือนะครับ
อย่างเพื่อนกับเสือ
ใช่แต่ดูเขาไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนกับผมอะไรแต่จริงๆอยากเป็นเพื่อนกับเสือรู้สึกว่า แบบเท่ดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันคือความแข็งแกร่งของของเรานี่
เออ
ใช่
สกายอ่ะ
ผมอยากเป็นเพื่อนกับสมเสร็จ น้องดูน่ารักดีอะ
ได้ถ่ายน้องอ่ะ
อะไรนะครับ
ได้ถ่ายน้องอ่ะ สมเด็จ
ไม่ถ่ายน้อง
ไม่ได้ถ่ายครับแต่แบบหน้าตาน้องน่ารักอะ
น้องดูแบบน่ารัก
เหมือนเหมือนเขาเขียนว่าเป็น สัตว์เหมือนรูปร่างผสมกันสามสามชนิดอะจำได้ปะ
มีหมูมีแพนด้า
แล้วก็แรด
อ่าใช่เหมือน
แล้วก็อะไรกันเนี่ยปะสี่ปะ
ไม่สามแบบตัวเป็นหมีแพนด้าปากเป็นหมูแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เท้ากีบเท้าเป็นเหมือนแรดปะ
อ่าสักอย่างจะไม่ได้ครับใช่ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยครับ
เฮ้ยจมูกช้างด้วยใช่ปะ
เออจมูกช้างจมูกช้างเอ้า
เนี่ยสี่ตัว
เฮ้ย
ใช่ปะ
มีงวงเหมือนช้างจมูกเป็นหมูเอองงละช่างมันเถอะ <laughs> งงละ
ได้ไปทำคอนเทนต์ด้วย คอนเทนต์เลยนะ
มีคอนเทนต์ไหม
ฉ่ำเลยนะ
อ๋อ
เหมือนไหมคะพี่คิดว่าสกายเหมือน
เหมือนเอาเหมือนอันนั้นใช่ไหมเหมือนครับเหมือนเขาทำแล้วเหมือนเลย
เหมือนอะไร
ไอไอตัวนั้นล่ะ
อะ
ได้ไหม
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวที่ที่ที่รูปสุดท้ายอ่ะไอรูปจำชื่อไม่ได้อ่ะ ชื่ออะไรนะอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ ที่เหมือนลิงปะ
ที่มันอยู่เนี่ย แบบจะตื่นตูมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนชิปมังปะ
ว่ามันชื่อมันชื่อใช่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 
อ๋ออ๋อไอที่อยู่ในไอเอทปะ
ไม่ไม่แน่ใจใช่ไอเอ็ดไหมแต่เหมือนอยู่ในแบบ
น่าจะใช่น่าจะใช่ ถ้าของนานี้ก็มีแต่ว่ายังไม่ปล่อยลูก
อ่า
รอติดตาม
แล้วใครจะเป็นคนปล่อยอ่ะ
ไอ้นะครับ
ใครจะเป็นคนปล่อยลูก
ก็ต้องเขาแหละ <laughs> ต้องเขาอะ
ของผมยังไม่ได้ลงสักรูปเลยอ่ะมันไม่ทันนะครับใช่
นานี้เอาคืนละ
ไอ้ครับไม่ไม่ค่อยมี
ไม่แล้วแฟนๆจะให้เห็นว่าเรามี vlog ไหมจ๊ะ
<laughs> มันมองโพย
<laughs>
จะได้เห็น vlog ไหม
เออไปกันขนาดนี้แบบมีวงมี vlog อะไรมาฝากแฟน
เอาจริงๆสกายพา
อยากทำมาก
เออโอเคโอเค อ๋อเขาขยับ
ๆเออขยับเออเออ
เอางี้เอาเรียกว่าอ่ะคนอยากรู้เกี่ยวกับทริปเชียงใหม่เยอะอ่ะผมพูดว่าสกายพาผมไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกันแบบว่าที่เป็นที่เป็นส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ทำ
อ่า
อ่าแค่นั้นแหละใช่เดี๋ยวเราดู
แล้ว spoil นิดหน่อยนะอ่ะรู้สึกถูกใจไหมกับสิ่งนี้
เอ้ยสนุกครับมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีของเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวของพวกเราแล้วกันผมว่าเชื่อว่าดีกับทุกคนใช่แต่ก็รอดู
อืม
แล้วแต่จริงๆไม่ได้ถือว่า ผมชวนคุณทำเอาจริงถือว่าชวนไปทำด้วยกัน
อ่าใช่ชวนทำด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อ่า
คือแต่ว่าโดย nature ผมปกติจะไม่ค่อยทำแต่สกายอ่าสกายจะเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออไม่ทำสิ่งนี้ แต่เป็นแบบ mission ที่นานิ recommend
อ่าใช่ใช่ใช่
ให้ทำ
อ่ะแล้วในอนาคตแบบว่าเอาโอเคมีวงมี vlog อะไรอย่างเงี้ยจะของเราสองคนจะมีวาไรตี้อะไร
โอ้เนี่ยก็ต้อง
ด้วยกันไหม
ก็อยากอยากทราบเหมือนกัน <laughs> ต้องรอติดตามมา
ต้องรอดูอนาคตครับใช่ไม่รู้ว่าจะมีไหม
มันมีมันจะเป็นแนวประมาณยังไงดี
โห ถ้าถามว่าที่อยากมีอย่างเงี้ยเหรอครับถ้าถ้ามีโอกาสได้ทำที่อยากมีก็อยากเป็นแบบถ้ามี vlog ใช่ไหมครับก็อยากเป็นอะไรง่ายๆครับแบบแบบกินเที่ยวอะไรแค่นี้เลยแบบไม่ไม่ได้มีอะไรที่แบบยากครับ
มีเรามีสอนลูกกำเมืองไหมคะ
อะไรนะครับ
สอนลูกกำเมืองไหม
มีบ้าง
มีบ้างครับมีบ้าง
ไปไปทริปนี้ได้กับเมืองอะไรมาฝากบ้าง
กำตดอย่างเดียวเลยทริปนี้ไม่ได้ไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่ได้ได้สอนอะไรเขาบ้างบ้างไหม
อะไรนะครับ สอนเยอะครับสอนเยอะเขาอยู่ที่ว่าเขาจำไม่จำแค่นั้นเองใช่
สกายจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
ใช่
ฮะ
แต่เหมือนพี่ได้ยินนะว่ามันมีคำอะไรสักคำ
ทำอะไรนะครับ
ทักทักอะไรสักอย่างอ่ะ
ครับอันนั้นรู้อยู่แล้วว่า
มันคือคำว่าอะไรนะ
ใช่ ฮะ
ฮักอะไรที่ในที่น้องบอกอ่ะเขาชอบพูดกันว่าฮักฮัก
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
คำไหนนะครับ
อ่ะช่างมันเถอะเอาช่างมันเถอะอ่ะไหนไหนเราก็ได้ไปเชียงใหม่กันบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปทริปที่แบบจังหวัดบ้านเกิดสกายอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห ต้องรอดู รอ <laughs> ไม่รู้จะได้ไปไหมครับ
เราเราไม่มีเชิญชวนเพื่อนไปแบบไปเที่ยวแถวบ้านเราบ้างแบบอะไร
ใช่
ก็ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ อ่า
ไม่รู้ <laughs> ไปไปเที่ยวไปได้แต่ยังไม่มีโอกาส ใช่ครับเพราะ mission เยอะมาก ที่ที่อยากไปเยอะ
ที่ที่อยากไปเยอะครับ
ก็เดี๋ยวเราติดตาม
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้สุดท้ายแล้วพี่อยากรู้ว่านายนี้กับสกายมี goal อะไรในปีนี้ที่อยากทำด้วยกันบ้าง สุดท้ายแล้ว
ก็ complete เกือบหมดแล้ว
ในปีนี้เหรอครับ
ครึ่งปีทำปีหมดแล้วเหรอ
สิ่งสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากทำแล้วได้ทำกำลังจะ
เออ
complete เกือบหมดแล้ว
มัน
ยกเว้นหมูเด้ง
เออ
อ๋อ
หมูเด้งโตแล้วนะรู้ยัง
<laughs> รู้ครับ
น่าจะตัว
ก็ได้ติดตามน้องทางโซเชียลแทนใช่ไม่มีโอกาสได้ไปอะครับใช่
<laughs>
มีไหม goal goal คืออะไร goal ที่อยากเดินไปด้วยกันให้สำเร็จในปีนี้
โกเหรอถ้าพูดถ้าถ้าพูดเชิงในเรื่องงานก็แบบอยากให้มันเติบโตไปเรื่อยๆแล้วกันครับแบบว่าแบบ
ไม่ได้มีอะไรใหญ่อะนะแบบไม่ได้แบบ
ก้าว เออ
ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรเยอะแค่ก็เรื่อย
เหมือนแบบให้เราได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบ
ๆครับ
ที่แบบแบบไม่ได้ไม่ได้แบบถอยหลังลงนี้แล้วกันเราก็อยากให้เดินไปเรื่อยๆต่อให้มันจะช้าหรือไวก็ขอให้มันได้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวขอถ่ายก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
อันนี้อันนี้
อะไรนะ
ไม่ติด
แล้วไปแดง
ข้ามขา